สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับก็มาเป็นแบบวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็นะครับ ครับก็วันนี้นะครับมาต่อจากเรื่องเดิมเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่ะเราจะมาดูครับ วันนี้ครับเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกครับ โจทย์ปัญหาการบวกนะครับ มานะครับ ดูครับดูตัวอย่างครับบอกว่าปลูกคะน้าไว้เจ็ดต้นนี่ครับคือคะน้าเจ็ดต้นครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ปลูกเพิ่มอีกสามต้นหนึ่งสองสาม ปลูกคะน้าทั้งหมดกี่ต้น ดูนะครับของเดิมมีเจ็ดใช่ไหม ของเดิมมีเจ็ดนะครับ อ่าอันนี้ครับเขาถามว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไร นะครับอ่าโจทย์ถามอะไรอ่าดู โจทย์ถามอะไรก่อนโจทย์ถามอะไรอ่าเด็กคนนี้ตอบว่า ปลูกคะน้าทั้งหมดกี่ต้น อ่าแล้วโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่าอ่าเด็กคนนี้ตอบว่าปลูกคะน้าไว้เจ็ดต้นปลูกเพิ่มอีกสามต้น อ่า โจทย์บอกนะครับปลูกคะน้าไว้เจ็ดแล้วก็ปลูกเพิ่มอีกสาม อ่าผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าจะหาคำตอบได้อย่างไร จะหาคำตอบได้อย่างไรนะครับ ดูนะ จะหาคำตอบได้อย่างไรอ่ะ วิธีการหาคำตอบ นะครับง่ายมาก ถูกไหม วิธีการหาคำตอบง่ายมากก็คือ จำได้ไหมว่าเมื่อกี้เขาปลูกกี่ต้น ปลูกเจ็ด แล้วก็เพิ่มอีกสามนะครับ อ่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เจ็ดบวกสาม นะครับ อ่าผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าคำตอบควรมากกว่าหรือน้อยกว่าเจ็ด เด็กคนนี้ก็บอกว่ามากกว่าเจ็ด นะครับ เพราะว่า เจ็ด บวกสาม นะครับเจ็ดบวกสามเท่ากับ สิบครับ คำตอบก็คือ ปลูกคะน้าทั้งหมดสิบต้น นะครับ จำได้ไหมโจทย์เขาถามว่า นะครับ ปลูกคะน้าทั้งหมดกี่ต้นนะครับก็ตอนแรกมีเจ็ดต้นนะครับแล้วก็ปลูกเพิ่มอีกสามนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดบวกสามก็เท่ากับสิบนั่นเอง โอเค ต่อมา ผักกาดขาวต้นใหญ่หกต้น ผักกาดขาวต้นเล็กสามต้น มีผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้น นะเห็นไหมครับ <coughs> โจทย์ถามครับ โจทย์ถาม โจทย์ถามว่ามีผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้น อืม โจทย์ถามว่ามีผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้นนะครับ อ่า อ่า ดูสิ่งที่โจทย์บอกครับ โจทย์บอกว่า โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่า ผักกาดขาวต้นใหญ่ หกต้น ผักกาดขาวต้นเล็กสามต้น อันนี้คือโจทย์บอกนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ครับ ประโยคสัญลักษณ์ ก็คือหกบวกสาม หกบวกกับสามก็ได้เท่ากับ เก้าไงครับ หกบวกสามเท่ากับเก้า นะครับ เพราะว่ามีอยู่หกใช่ไหมก็นับไปอีกสามใช่ไหมก็เป็นเจ็ดแปดเก้า อ่า เห็นไหม เจ็ดแปดเก้า อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็คำตอบก็คือมีผักกาดขาวทั้งหมด เก้าต้น นะครับ นี่ไงเห็นไหม โจทย์เขาถามว่ามีผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้นนะครับ เราก็ตอบไปว่ามีผักกาดขาวทั้งหมดเก้าต้น นะครับ อ่า ไปต่อครับ อ่ะ มาดูนี้ครับ มันจะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ดูนะ ข้อสองครับ ในตะกร้ามีแตงกวาสองผล เก็บใส่อีกห้าผล ในตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมดกี่ผล ก็คือตะกร้าเนี่ย ใบเนี้ย ชึบชึบชึบมีแตงกวาอยู่ นะครับ มีแตงกวาอยู่สอง ใช่ไหม มีแตงกวาอยู่สองนะครับ แล้วก็เก็บใส่เพิ่มอีกห้าเก็บใส่เพิ่มอีกห้าใช่ไหม เก็บใส่เพิ่มอีกห้า นะ โจทย์ถามอ่ะมาดูที่โจทย์ถามก่อนโจทย์ถามว่าในตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมดกี่ผล นะครับโจทย์บอก นะครับสิ่งที่โจทย์บอกก็คือในตะกร้ามีแตงกวา ในตะกร้าตอนแรกในตะกร้ามีแตงกวากี่ผลจำได้ไหม ในตะกร้ามีแตงกวาอยู่สองผล เก็บใส่อีก ห้าผล ประโยคสัญลักษณ์ นะครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือสอง บวก ห้า เท่ากับ สองบวกห้าเท่ากับ อ่าสองบวกห้านะครับก็ เอาจำนวนที่มากกว่าเนี่ยเอาไว้ในใจนะครับมันจะง่าย เอาห้าไว้ในใจบวกไปสองครับห้าแล้วเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ด อ่าก็เป็นเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้น ตอบในตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมด เจ็ดผลครับ ตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมดเจ็ดผล นะครับ อ่าโอเคไหมเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอเค อ่ะต่อมา ถามว่า ในตะกร้ามีลูกบอลสีแดงสี่ลูกนะครับ ลูกบอลสีเขียวหกลูก มีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูกประโยคสัญลักษณ์ก็คือสี่บวกหก สี่บวกหกก็เท่ากับสิบ คำตอบก็คือมีลูกบอลทั้งหมดสิบลูกนะครับมีลูกบอลทั้งหมดสิบลูก นะครับอ่ะมาดู คำถามของเราดีกว่า นักเรียนเข้าแถวเล่นกระดานลื่นเจ็ดคน นะครับ เจ็ดคนนะเดินมาต่อแถวอีกหนึ่งคน มีนักเรียนเข้าแถวทั้งหมดกี่คน ประโยคสัญลักษณ์ครับ มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดคนมาเพิ่มอีก หนึ่งคนก็คือเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับ แปดมีนักเรียนทั้งหมดนะครับมีนักเรียนเข้าแถวทั้งหมด แปดคนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ มามาดูข้อสองครับ นักเรียนวิ่งเล่นในสนามเป็นผู้ชายห้าคน ผู้หญิงห้าคน รวมมีนักเรียนวิ่งในสนามกี่คน ก็คือมีนักเรียนชายห้า มีนักเรียนหญิงอีกห้า ห้าบวกห้าก็เท่ากับ อ่าสิบนะครับห้าบวกห้าเท่ากับสิบ นะครับคำตอบรวมมีนักเรียนวิ่งเล่นในสนาม สิบคน นะครับ อ่าถูกไหมครับ อ่าถูกต้องนะครับ อ่ะ มาดู อ่ะมาตรวจสอบความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับเกมนะครับขยะยังมีค่า ขยะยังมีค่าอ่ามาดูนะครับขยะมีสามสีนี่เห็นไหมเหลืองแดงแล้วก็ฟ้า อ่าข้อหนึ่งเขาบอกว่าถังขยะสีเหลืองมีขวดพลาสติกสี่ขวด นะครับมีขวดพลาสติกใสสี่ขวด มีขวดพลาสติกขุ่นห้าขวด นะครับมีขวดพลาสติกทั้งหมด กี่ขวดอ่าสี่ อ่ามีขวดพลาสติกใสสี่มีขวดพลาสติกขุ่นห้าเอาสี่มาบวกกับห้า นะครับ สี่บวกกับห้าเป็นไง สี่บวกกับห้า เท่ากับ อ่า สี่บวกกับห้าเท่ากับเก้าขวด นั่นเอง เก้าขวด นะครับ อ่ะ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้ เราได้ใช่ไหม เราได้แล้วนะ อ่า ถังขยะสีฟ้ามีกล่องโฟมขนาดใหญ่หนึ่งกล่อง กล่องโฟมขนาดเล็กสามกล่อง นะครับ มีกล่องโฟมทั้งหมด หนึ่งมาบวกกับสาม หนึ่งบวกกับสามเป็น สี่ นะครับ หนึ่งบวกกับสามเป็นสี่นะครับ ถังขยะสีส้ม มีถ่านไฟฉายสี ส้มสองก้อน ถ่านไฟฉายสีดำสี่ก้อน มีถ่านไฟฉายทั้งหมด สองบวกสี่ครับ สองบวกสี่เป็น หก นะครับ อ่า โอเค อ่ะ มาดู อันที่หนึ่งครับ เป็นถังขยะสีเหลือง อันที่สองเป็นถังขยะสีฟ้า อันที่สามเป็นถังขยะสีส้ม เขาบอกว่าเขียนตัวอักษรที่ตรงกับ คำตอบบนถังขยะ อ่ะ นะครับ เขียนตัวอักษรที่ตรงกับ อ่า ถังขยะนะครับ อ่า จำได้ไหมครับ ถังขยะสีเหลืองนะครับ ถังขยะสีเหลือง มีเก้าขวดใช่ไหมครับ มีเก้าขวด นะครับ อ่า นะครับ สีเหลืองมีเท่าไหร่ เก้า นะครับ อ่า สีแดงมีเท่าไหร่ สีแดงมี อ่า สีส้มมีหก ใช่ไหม อ่า สี สีฟ้ามีสี่ ใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้ เขาให้เราเขียนตัวอักษรครับ อันนี้ลืมไปนักเรียนอย่าเพิ่งเขียนนะครับ โทษที ใครเขียนแล้วลบนะครับ อย่าเพิ่งเขียนตามครูนะครับ อันนี้นะ อันนี้นะครับ เราจะไม่ใส่เลขนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ จำได้ไหม อันนี้มีเก้าใช่ไหม เก้า เก้ามันตรงกับรอเรือ เห็นไหม เก้าตรงกับรอเรือ เอาสีเหลืองมีเก้าขวดใช่ไหม เราใส่รอเรือ อ่ะ สีฟ้า สีฟ้ามีสี่ สี่ตรงกับ ยอยักษ์ ก็ใส่ยอยักษ์ อ๋อไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่สีฟ้า ผิดผิด นี่อยู่นี้ ยอยักษ์ สับสน สับสน โอ้เขียนยอยักษ์ไม่สวยเลย เอาเขียนไหม อ่านี่ยอยักษ์อ่านี้ สีส้มมีหกใช่ไหมหกหกหกอะไรหกหกอันนี้วอแหวน อ่าหกวอแหวนชึบ เฮ้ยมันอ่านว่าอะไรนี่ มันอ่านว่า รวยนะครับมันอ่านว่ารวย นะครับรวยยังไง ก็เก็บของใส่นะครับแล้วก็ใส่ถังขยะให้ถูกนะครับ บางอันก็ไปขายได้ไงครับ ขยะมีค่าครับเลยรวยเลย โอเค ทีนี้มาดู อ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะครับการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกอันนี้คือนักเรียนเนี่ยต้องทำเองนะครับ เดี๋ยวมันจะมีให้ทำนะครับอ่ะ มาดูครับจากภาพครับ มีนักเรียนอ่านหนังสืออยู่ห้าคนเห็นไหมครับนักเรียนอ่านหนังสืออยู่ห้าคน เดินเข้ามาอีกสอง นะครับ อ่าเห็นไหม ปัญหาครับโจทย์ปัญหาคือ มีนักเรียนอ่านหนังสืออยู่ห้าครับเดินเข้ามาอีกสอง มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน โจทย์ถามมีนักเรียนทั้งหมดกี่คน อ่าอย่าลืมนะครับโจทย์บอกนักเรียนนะครับอ่านหนังสืออยู่ห้าคนใช่ไหมแล้วก็เดินเข้ามาอีกสองคนนะครับ มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน นะ มีกี่คนนักเรียนคิดว่ามีกี่คน มีกี่คนนะคิดสิ ก็คือ มีอยู่แล้วห้า เข้ามาอีกสองก็คือบวก ห้าบวกสองก็เท่ากับ เจ็ดไงครับ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด โอเคนะ อ่ะโอเค ต่อครับ อ่ะดูนะครับ จากภาพครับ ตู้หนังสือ นะครับ จากภาพนะครับตู้หนังสือชั้นบนมีหนังสือแปดเล่มชั้นล่างมีหนังสือหนึ่งเล่ม นะครับโจทย์ปัญหาก็คือ ตู้หนังสือชั้นบนมี หนังสือแปดเล่ม แล้วก็ชั้นล่าง มีหนึ่งเล่ม นะครับ แปดกับหนึ่งใช่ไหมแปดบวกกับหนึ่งก็เท่ากับเก้านะครับ นะครับเพราะว่า โจทย์ถามว่า มีหนังสือกี่เล่มนะครับก็ต้องเท่ากับ เก้านั่นเองนะครับ ทีเนี้ยนะครับอันนี้คือ อันนี้คือตัวอย่าง อ่ะ นะครับ เขียนส่วนโจทย์ถามนะครับเขียนส่วนที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์นะครับปัญหาการบวก เอาละทีนี้เราต้องเขียนเองแล้ว นะครับ อ่ะ ดูตัวอย่างก่อนตัวอย่างมีกระเป๋าห้าใบ และกระเป๋าลากและ กระเป๋าลากสามใบนะครับมีกระเป๋าหิ้ว ห้าใบและกระเป๋าลากสามใบ มีกระเป๋าทั้งหมดกี่ใบ จำได้ไหม อันนี้เขาให้เขียนตรงไหน เขียนส่วนที่โจทย์ถามอ่ะดู ขายของมือสองวันแรกได้เงินสี่บาท วันที่สองได้เงินหกบาท อ่า เห็นไหม ขายของมือสองวันแรกได้เงินสี่บาท วันที่สองได้เงินหกบาท เขาให้เขียนตรงที่ถามใช่ไหมครับ เราก็เขียนง่ายๆเลยครับ อ่ะ เขียนไปเลย ขาย เขียนตามครูเลย ขายของนะครับ อ่า ขายของได้ทั้งหมดเราเรียนเขียนสวยๆนะครับ กี่บาท ขายของได้ทั้งหมดกี่บาทนะครับ ก็คือขายของมาแล้วสองวันใช่ไหม ขายของมาแล้วสองวันนะครับ วันแรกได้สี่บาท วันที่สองได้หกบาทนะครับ ก็เขาให้เรามาตั้งโจทย์ที่เป็นคำถามนะครับ เราก็เขียนไปเลยครับ ขายของได้ทั้งหมดกี่บาทนะครับ อ่า นะครับ นี้ใครเขียนยังไม่เสร็จนะครับ สามารถสต็อปดูได้นะครับ สำหรับใครที่เสร็จแล้วก็ให้มันเล่นต่อไปนะครับ มันเป็นวิดีโอนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ครูจะไปต่อ ใครไม่ทันสต็อปไว้นะ อ่ะ มาดู เขาถามว่าในถุงมีโจทย์บอกนะครับ อันนี้คือโจทย์บอก ในถุงมีใบไม้แห้งเจ็ดใบ เก็บใส่อีกสองใบนะครับ อ่ะ ขอให้เราตั้งคำถามใช่ไหมอ่ะ มีใบไม้แห้งทั้งหมดกี่ใบนี่ครับ เราก็เขียนอย่างนี้เลยครับ เป็น เป็นโจทย์ถามนะครับ มีใบไม้แห้งทั้งหมดกี่ใบนะครับ โอเคครับ ใครไม่ทันนะครับ สต็อปไว้นะครับ ใครเสร็จแล้วก็กด play เล่นต่อได้เลยนะ ไปต่อนะครับ เอาละครับ มาดูครับ เขาบอกว่าเขียนข้อความเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการบวก เอาละครับ อ่า นี่คือสองบวกหกนะครับ รถกระบะสองคัน รถเก๋งหกคัน รถกระบะสองคัน รถเก๋งหกคัน มีรถทั้งหมดกี่คัน อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แน่นอนละมันก็ต้องเป็นอะไร หกบวกสองก็ต้องเป็นแปด อ่า นี้ มีขนมในจานแปดชิ้นไหนขนมในจานแปดชิ้น พี่ให้อีกสองชิ้นนะพี่ให้อีกสองชิ้น มีนะครับ อ่ะ เขียนว่ามีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น มีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น อ่า นะครับ ก็คือแปดบวกสองก็เท่ากับสิบใช่ไหม ง่ายๆเลย โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้เราต้องตั้งโจทย์เองแล้ว หกบวกสามใช่ไหมครับ อันนี้คือหกบวกสามนะครับ อันนี้มีดอกบัว มีดอกบัวในแจกันหก อ่า อ่า มีดอกบัวในแจกันหกนะครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องเขียนนะครับ อ่า เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดู มี มี อ่า ดอกบัว โอ้ เขียนไม่สวย เขียนไหม มีดอกบัวในแจกันหกดอก หกดอก นะนะครับ อ่า และเนี่ยมัน มัน มันสั้นไปไง นักเรียนเขียนตัวเล็กๆหน่อยนะ และครูเขียนยากเลยอะทีเนี้ย <laughs> ครูขอ ขออนุญาตต่อนะ ขออนุญาตต่อไปข้างบนนะ เพราะว่ารู้สึกว่านักเรียนเขียนข้างล่างปกตินะ ครูเขียนไม่ได้นะครับ ของครูมันใหญ่เกินนะครับ และมีชบา สาม ดอก มันเขียนยากไง นะครับ อ่ะโอเคนะครับ หกบวกสามก็เป็นเก้านะ ง่ายๆ เลขเก้านี้ก็ได้อ่ะ มีหมีสามตัว นะครับและช้างสามตัว มี หมี สาม ตัว และ ช้าง สาม ตัว มี สัตว์ ทั้งหมด กี่ตัว มันเขียนยากนะเนี่ยมันเป็น มันเป็นเมาส์นะครับ พยายามนะครับ พยายามเขียนเองให้ได้นะครับ มีหมีสามตัวเนี่ยสามตัวและช้างสามตัวมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวนะครับก็คือ หกตัวนะครับจริงๆมันเป็นตุ๊กตานะแต่ว่าถ้าเขียนคำว่าตุ๊กตามันจะยาวมากเลย ซึ่งครูเขียนไม่พอนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับใครไม่ทันหยุดสต็อปได้นะครับอ่ะทีนี้ มาดูครับอันนี้คือ อันสุดท้ายนะครับก็คือเราต้องเขียนเองทั้งหมดเลยนะครับ อ่าสร้างโจทย์นะครับจากภาพนะครับ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะครับก็คือนี้มีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ สี่ บวก หนึ่งสองสองครับ สี่บวกสองนะครับ อ่ามี อันนี้เป็นลูกนกแล้วกันนะมีลูกนก มีลูกนก ในรัง ในรัง สี่ตัว นะครับแล้วก็ มี ไม่ชอบเลย มีพ่อ แม่ นก สองตัว เดี๋ยว ขอเขียนใหม่ โอ้ย มันไม่สวยนักเรียน มีพ่อแม่นกสองตัว นักเรียน ต้องอันนี้หน่อยนะ มีพ่อแม่นกสองตัว อ่ะ คำถามครับ มีนก ทั้งหมด กี่ตัว นะครับ ผู้ปกครองช่วยได้ก็ผู้ปกครองช่วยด้วยนะครับ นักเรียนอาจจะอ่านไม่ออกนะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ ก็สี่นะครับ สี่บวกหกใช่ไหม สี่บวกหก สี่บวก <laughs> ไม่ใช่ สี่บวกสอง ผู้ผิด สี่บวกสองนะครับ สี่บวกสองก็เท่ากับหก นะครับ โอเคนะครับ เราจะเขียนเฉพาะตรงนั้นนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ก็นักเรียนเขียนไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนทำการบ้านนะครับ ในหน้า แป๊บนึงนะ ขอดูก่อนอ่ะนะครับ นักเรียนก็จะทำในหน้าที่ อ่า อ่าแป๊บนึงนะอ่านักเรียนไปทำในหน้าที่ หกสิบห้านะครับ หกสิบห้าถึง ถึงอะไรเนี่ย หกสิบห้าถึง เจ็ดสิบนะครับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบนะครับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ